สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกกินจ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปจ้ะ วันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกรสจัดหน่อยนะจ๊ะ ผัดพริกกับกระเทียมเราให้หอมเลยจ้ะ ใช้ไฟกลางผัดจ้ะ เดี๋ยวพริกแกงเราไหม้ พริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่พริกแกงเผ็ดไปนิดนึงจ้ะ ยายยุงก็จะใส่กระชายไปส่วนหนึ่งก่อนจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ เพื่อดับกลิ่นปลาเราอะจ้ะ นั้นยายยุงก็จะใส่ น้ำล้างครกที่เราตำพริกไว้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำไปนิดนึงจ้ะ แกงเราเดือดแล้วยุงก็จะใส่ปลาลงไปเลยจ้ะ ยายยุงก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จะยังไม่คนมันจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ เนื้อปลาเราเริ่มสลดแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะ กลับเนื้อปลาแล้วเลยจ้ะ ค่อยๆกลับนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ จากนั้นยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ ปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาจ้ะ ใส่ไปอย่างละหน่อยก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วมันจะออกยาก แล้วก็ซอสปรุงรสจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็ผงนัวจ้ะ ถ้าใครไม่กินผงนัวหรือว่าผงชูรสก็ใช้เป็นน้ำตาล ตัดแทนก็ได้นะจ๊ะนิดนึงจ้ะ ยายยุงจะชิมรสชาติดูจ้ะ รสชาติยายยุงได้แล้วจ้ะ ยายยุงจะไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ เคี่ยวต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งให้เนื้อปลาเราสุกดีจ้ะ รสชาติยายยุงได้แล้ว เนื้อปลายายยุงก็สุกแล้ว ยายยุงก็ใส่เครื่องเทศลงไปเลยจ้ะ ก็มีกระชายจ้ะ ใบมะกรูดจ้ะ แล้วก็พริกแดงซอยจ้ะ แล้วก็พริกไทยสดจ้ะ ค่อยๆผัดนะจ๊ะ โอ้กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ เมนูนี้ต้องรสจัดจ้ะ ถึงจะอร่อย ในเมื่อได้ที่แล้วยายยุงก็จะใส่ใบกะเพราสุดท้ายจ้ะ ใส่เยอะๆจะหอมดีจ้ะ ได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยผัดเผ็ดปลาดุกง่ายๆสไตล์ยายยุง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า